นายตัวเองสวัสดีครับ วันนี้ก็เป็นขั้นตอนของการฉาบปูนแล้วนะ ทีมงานเดิมนะครับ ทีมงานพี่หลัง นะ นี่การผสมปูนใช้ปูน เสือมอนต้านะครับ ไม่ได้โฆษณานะไม่ได้เป็นพรีเซนเตอร์นะครับนะในการผสม อันนี้คือเราไม่ต้องผสมทรายนะพี่หลังเนาะ
ครับไม่ต้องผสมทราย
ไม่ต้องผสมทรายนะ ตัวนี้ใช้เพียวๆเลยนะครับ ส่วนอัตราส่วนก็ขึ้นอยู่กับความถนัดช่างนะพี่
ครับ
ขึ้นอยู่ความถนัดช่างนะ
ต้องการความเหนียวความแข็งขนาดไหนก็
นะต้องการ
เติมน้ำเอาครับ
เติมน้ำเอานะ อันนี้คือขึ้นอยู่กับช่างแต่ละคนนะครับ เดี๋ยวผมจะให้ดูว่าของเราใช้ประมาณไหนเนาะนี่ แล้วก็เวลาที่จะขึ้นฉาบนะครับ เราจะต้องจับเสียมนะพี่นะ
จับเสียงครับ
จับเสียมก่อนเนี่ยแบบหน้าต่างแบบนี้นะฮะ จับเสียมเราก็ใช้ อะไรนะพี่ เขาเรียกว่าอะไรไม่รู้ <laughs> ไอ ฉากแล้วพี่
ใช้ดิ่งนะครับใช้ดิ่งแล้วก็สามเหลี่ยม
ใช้ดิ่งแล้วก็ใช้สามเหลี่ยมนะฮะ ในการที่จับเสียมมันก็จะคมแบบนี้เดี๋ยวผมให้ดูฝั่งนู้นนะนี่สามเหลี่ยมตัวนู้นตัวนู้น นี่สามเหลี่ยมตัวนี้นะ ผมไม่เรียกว่าสามเหลี่ยมนะนี่แล้วก็ เมื่อเราได้เหลี่ยมแล้วนะครับเราก็จะทำการฉาบ แบบนี้เลย มันก็จะเป็นเนื้อเดียวกันนะฮะเดี๋ยวนี้เขาเก็บรายละเอียดอีกทีนึง ตอนนี้ลุงกำลังฉาบอยู่ นี่การขึ้นปูน แต่การฉาบนี้บอกได้เลยต้องใช้เทคนิคนิดนึงนะครับ ถ้าไม่ใช่ช่างนี่อาจจะทำยากหน่อย นะบอกได้เลยว่ายากนะครับเพราะว่าปูนมันจะหล่นนะฮะ มันต้องมีเทคนิคในการทำด้วยนะครับ ใช้น้ำพรมก่อนแล้วก็ ขึ้นปูนนะครับเดี๋ยวเราไปดูฝั่งนู้นฝั่งนู้นจับเหลี่ยม ผมจะดู จับเหลี่ยม ก่อนที่จะฉาบต้องจับเหลี่ยมให้ตรงแบบนี้ก่อน นี่ นะเห็นไหมฮะท่านผู้ชมเห็นเหลี่ยมไหมฮะ ตัวนี้เขาจะใช้ไม้ฉากนะครับในการวางนะครับแล้วก็จับเหลี่ยมตัวนี้ต้องเป็นเทคนิคเลยนะ ไม่ใช่ช่างก็ทำยากเหมือนกันนะครับสำหรับ กรณีนี้นะฮะกรณีที่ฉาบเนี่ยจับเหลี่ยมให้ตรงแบบนี้ฮะท่านผู้ชมเห็นไหมฮะ โอ้โหเหลี่ยมคมกิ๊บเลยนะ เนี่ยต้องจับเหลี่ยมให้คมแบบเนี้ยนะ หลังจากนั้นมันก็จะได้พื้นที่ออกมา1 เซนนะครับเขาจะต้องดึงเอ็นก่อน ดึงเอ็นนะเพื่อหาระดับที่จะให้ยื่นออกมานะครับแล้วก็ให้สูงขึ้นแค่ไหนให้มันเป็นฉากให้มันเป็นเหลี่ยมเท่ากันพอดึงเอ็นเสร็จปุ๊บเขาจะใช้ไม้ฉากในการที่จะ วางนะฮะแล้วหลังจากนั้นก็ใช้ปูนฉาบไปแหละโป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 ะไปเรื่อยแล้วก็ไล่กับไม้ฉาก นะครับตรงนี้ก็ดูเป็นวิทยาทานได้นะครับแต่ว่าบอกจริงๆว่าถ้าไม่ใช่ช่างทำยากนะยังก่อเนี่ยยังได้นะแต่เรื่องฉาบนี่บอกได้เลยว่าต้องเป็นจริงต้องเป็นมีฝีมือระดับหนึ่ง นะถึงจะทำได้นะครับไม่งั้นก็ ค่อนข้างยากเลยแหละไม่ใช่ง่ายๆนะ นี่ถ้าเกิดก่อเนี่ยมันไม่ยากเท่าไหร่นะ การก่อพวกนี้เทคนิคมันไม่เยอะแต่การฉาบเนี่ย การที่จะจับเสียมกับเนี่ยจับเหลี่ยมเนี่ยจับไม้ฉากเนี่ย ให้มันได้เหลี่ยมแบบเนี้ยคมกิ๊บๆแบบเนี้ยโอ้โหมันต้องฝีมือนะ คือถ้าเกิดเราไม่เป็นช่างแล้วก็ทำค่อนข้างยากนะฮะอันนี้ก็ลองไปศึกษากันอีกทีหนึ่ง นะเดี๋ยวไปดูความข้นของปูนหน่อย ประมาณนี้นะพี่หลังนะ
ครับประมาณนี้ครับ
เนี่ยประมาณนี้นะอันนี้สูตรของช่างหลังนะฮะ ประมาณนี้เลยนะครับ
กำลังนิ่มครับ
กำลังดีนะ แล้วก็จะขึ้นปูนแบบนู้นฮะ พี่หลังก็รับเหมาทำอะไรบ้างพี่
ก็ได้ทุกอย่างครับแล้วแต่
ได้ทุกอย่างนะ
จะหาครับ
ต่อเติม
ครับ
ทำเต็มหลังอะไรลงโกดังบ้านเบิ้ล
ครับผม
รับหมดนะ ครับเหมือนเดิมเบอร์โทรเดี๋ยวทิ้งไว้ใต้คลิป นะครับใครสนใจงานก็ติดต่อได้พี่หลังนะครับรับงานในจันทบุรีนะครับ พี่นินรับงานเปล่า <laughs> พี่นินบอกไม่เอาแล้ว <laughs> เดี๋ยวมาดูเมื่อวานฉาบไปเรียบร้อยนะครับสำหรับตัวนี้นะ นี่ฉาบเสร็จไปแล้วนะครับเดี๋ยวเราก็จะ ฉาบให้เต็มแล้วก็ทำสีกันอีกทีหนึ่งนะครับ มีงานฉาบนะฮะ เรียบนะฮะเสมอสวย นี่ท่านผู้ชม นะ โอเค นะครับแล้วตอนนี้ก็กำลังฉาบนี่จับเสียม นี่จับเสียมจับเหลี่ยมนะเราจะต้องวัดบานประตูบานหน้าต่างก่อนนะครับหลังจากนั้นก็มาจับเสียมจับเหลี่ยมให้ได้ขนาดของบานหน้าต่างบานประตู นะครับวิธีการจับเสียมยากมากนะครับผมบอกได้เลยว่าต้องใช้เทคนิคนะเมื่อวานพี่หลังเขาไล่จับเสียมไปหมดแล้วผมเลยไม่ได้ถ่าย นะจะมีหลงเหลือในคลิปเมื่อวานแหละนะเนี่ยเห็นไหมฮะคมกริบเลย นะเวลาฉาบก็ฉาบให้เสมอแค่นั้นเองเนี่ย เวลาฉาบก็ฉาบให้เสมอกับตัวที่จับเสียม นะครับตัวนี้เป็นบานหน้าต่างสำเร็จนะครับเดี๋ยวเราจะบานหน้าต่างมาใส่ทีหลัง แล้วก่อ แล้วก็ฉาบตรงนี้เดี๋ยวก็ฉาบเรียบหมดนะฉาบเรียบหมด นะครับนี่ก็เป็นการฉาบเทคนิคการฉาบนะครับคร่าวๆ นะครับแต่ถ้าเกิดใครไม่ฉาบไม่เป็นเลยนะครับแนะนำให้ฝึกก่อก่อนนะอันนี้บอกได้เลย ฝึกก่อให้ได้ก่อนเพราะว่างานฉาบมันค่อนข้างละเอียด นะครับส่วนใหญ่จะมีปัญหาเรื่องปูนตกนี่แหละเวลาขึ้นงาน ถ้าเกิดว่ามือใหม่นะ ปูนมันจะตกนะฮะแต่ถ้าเกิดคนที่เขาเป็นประสบการณ์แล้วก็จะปูนจะไม่ตกแบบนี้นะฮะ นี่นะครับกำลังไล่ฉาบกัน ทั้งบนทั้งล่างเลยนะฮะ ไล่เป็นแผงไล่เป็นแผง นี่นะฮะ เห็นไหมครับเวลาขึ้นงานก็จะ ขึ้นพอดีกับ ตัวเสียมที่จับไว้เหลี่ยมนะครับเหลี่ยมมันก็จะได้เหลี่ยมพอดีเป๊ะๆเราจะต้องจับเหลี่ยมก่อนนะครับก่อนที่จะขึ้นฉาบ โอเค ใครต้องการก่อสร้างนะก่อสร้างบ้านโกดัง หรือจะทำอะไรต่อเติมแล้วแต่นะครับนะที่หลังเลยนะครับเดี๋ยวผมทิ้งเบอร์โทรไว้ใต้คลิปก็ติดต่อมาได้นะครับติดต่อมาได้ที่จันทบุรี นะครับที่จันทบุรีของเราเนี่ย นะ ราคากันเองครับราคากันเองนะแล้วก็เรื่องราคาก็คุยกับพี่หลังเอาเลยนะครับ งานแบบไหนอะไรยังไงบ้างต้องการสเปคไหนคุยได้เลยนะครับคุยได้หมดนะครับปรึกษาปัญหาทุกอย่างได้นะครับ วันนี้ผมต้องลาท่านผู้ชมไปก่อนเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะเดี๋ยวก็จะมาอัปเดต ความรู้ต่างๆนานานะครับจากช่างนะครับนะเราจะมาอัปเดตให้ดู กันเรื่อยๆนะครับวันนี้ลาท่านผู้ชมไปก่อนอย่าลืมฝากกด Subscribe กดไลค์กดแชร์กันด้วย วันนี้สวัสดีครับ